I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you
It is reflection of Christ's sacrifice, love to his church and commitment to love your wife in the same way. ภรรยาจงยอมฟังสามีของตนเหมือนยอมฟังองค์พระเจ้า เพราะว่าสามีนั้นเป็นศีรษะของภรรยา เหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร โดยที่พระองค์ผู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอด คริสตจักรยอมฟังพระคริสต์ฉันใด ภรรยาก็ยอมฟังสามีฉันนั้น สำหรับบุคคลที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ย่อมเชื่อว่าการสมรสคือการผูกพันกันต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงสถาปนาการแต่งงานนี้เพื่อให้มนุษย์มีความสุข และมีสวัสดิภาพถาวรอันแท้จริง ความสัมพันธ์ทางใจและการทางกายด้วยอุดมคติอันสูงสุดเช่นนี้ ไม่ใช่เป็นการผูกพันกันด้วยความหมายตื้นๆหรือไร้สติ แต่เป็นการเคารพในการไตร่ตรองอย่างสุขุมรอบคอบ และด้วยความเกรงกลัวพระเจ้า บัดนี้ทั้งสองกำลังเข้าสู่ความสัมพันธ์อย่างที่ว่านี้แล้ว ข้าพเจ้าใคร่ขอถามว่าใครเป็นผู้มอบนางสาว Kanoklada พันตีให้กับนาย Frode Haugen
ข้าพเจ้าเป็นผู้มอบค่ะ
ดังนั้นเขาทั้งสองจะไม่เป็นสองอีกต่อไป แต่จะเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันกันไว้อย่าให้มนุษย์แยกออกจากกันเลย
พระเจ้าเอเมน นะครับ
ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องที่ยังคงอยู่ที่คริสตจักรนี้ ขอให้ มองพี่ดาไม่ได้มองด้วยเนื้อหนังไม่ได้มองนะภาพตรงนี้ ให้มองว่าพี่ดาทำอย่างไง พระเจ้าถึงอวยพรพี่ ขอให้มองว่าเขาเดินกับพระเจ้ายังไง เขาถึงได้พระพรในวันนี้ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใด คุณจะเจอในสิ่งใดๆ ขอให้มองที่พระเยซูคริสต์ มองที่พระเจ้าเป็นหลัก อยากหนุนใจพี่น้องที่อยู่ในโบสถ์ขอให้รักและซื่อสัตย์ ต่อ สถานที่ที่นี่ดีที่สุดและดียอดเยี่ยม เชื่อไหม ขอบคุณ